อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนเอานี่ไป ไป เก็บไป นอนดิไปเตอร์นอนดิไปนอนไป
พี่แจ๊คพี่แจ๊คตายป่ะ
นอนไปเลยนอนไปเลย ไปเลย นอนไปเตอร์นอนไป
แคนหรือมดวะเนี่ย
ตาย
ฮัลโหลแคมโพส
รอไปหาไอ้หนึ่ง
ตายตาย
ดิเซอร์ฟาร์มเหมือนพี่ถ้าเกิดแคมโพสอะ
โอ้ใส่ไว้กลางถนนว่ะ
เก็บแม็กไม่หมดนะ
เก็บไม่หมดเหรอเตอร์
ไม่หมด ผมช่วยที ไปช่วยทีไม่ได้
ตายหนึ่ง
ไม่ต้องช่วย
ตายสี่ตายสี่
มียาวอ่ะ
ตายหนึ่ง
พี่ก้อนลูเมนพี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มียาวแล้ว
ตาย
ตายห้า
เฮ้ย
ใส่กลางถนนอ่ะ
ตายวะ
กลางเขากลางเขากลางเขา พี่แจ็คพี่แจ็ค
ครับผม
ทางขวา โคตรเยอะเลยอ่ะ
พี่เราข้างหลังเข้า
ตายตายตายแล้วตายแล้วสวย
แม่ โห ชัตเตอร์เก็บ
ขอใส่ก่อนนะ
ได้ไหม ได้ไหม
ไอ้
ยาว
เฮ้ย
ก็ตายว่ะ
ตายหนึ่ง
อดใจให้พี่เดี๋ยวออฟจะพยายามไปเติมยิงให้
เล็กเล็กเก็บยาไปใช้นะที่ติ๊กอะ
ไอ้โบ๊ทมาหาเราเยอะนะ
เก็บเลยเก็บเลย
ผมเห็นอยู่
เจทีเอ็มเอ็มไม่เยอะที่ผายเลยครับ
ตอนนี้มันไม่มีใคร
ที่เราเสียเปรียบแบบ
วิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วตัวนึงแจ็ค
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เรายิงกันตายมันมาเกิดตี
เยอะเวอร์
เราเสียเปรียบอะไร
เฮ้ยตามไปหา
ตาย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 โบ๊ทตายตายตาย
เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เฮ้ยพี่พี่แจ็คพี่แจ็ค
ฮะ
ผมเก็บผมเก็บ
ไปไปแค่นี้เลยปะ
ซ้าย
ซ้ายนะ เฮ้ยสไนหัวโล้นสไนหัวโล้นมาวะน่ะ ตายแค่นี้ตาย
มันวิ่งมาชาพี่แล้วมันวิ่งมาชาแล้วนะ
อืม ตายแคนนี่ตาย อุ้ยสไนด์สไนด์สไนด์อยู่ข้างล่างเป๋าใหญ่
ไปนะคุมทางขึ้นไว้อย่างเดียวพอ
ได้ได้
พี่แชมป์แคนนี่พี่แชมป์แคนนี่ข้าง
ตายหนึ่ง
ทางทางเขาโล้นทางเขาโล้น
หายา
โอ้ไอ้
ข้างหลังมาคนนี้ใครวะคนนี้ใครวะ ก๊อตก๊อต
อยู่ดามาแล้วอยู่ดามาแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์จะแตกแล้ว
โอ้พี่ผมแตกว่ะ
ไม่รอดว่ะ เยอะว่ะ
ยี่ผมปัด
โดนทะลุปุ่มว่ะ
ตายเอ้ยไม่ตาย
เฮ้ยใครอยู่
มันอยู่ไหน
ตัวบ้านนี้ก็มีตัวบ้านนี้ก็มี
ใครอยู่ร้านจอดรถโง่ใครอยู่ร้านจอดรถโง่
แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่ง
สวยสวย
ตัวอินตาไม่ตาย
ยาพี่หมดว่ะ
ไอ้ไอ้นี่แคนนี่มาเอานี่มีสิบเอ็ดอัน กำลังไปหา
ไม่ต้องทุบพี่ไม่ต้องทุบ
เดี๋ยวช่วยขอ
ตายปะวะ
มีแม็กปะ
ใช่พี่นันไหมร้านจอดรถอ่ะ
ตายตายหนึ่ง
กูอยู่เลตเตอร์ลอง
พี่แจมพี่แจมอ้อม
มีเศษ
ตัวอินตา
เอามามาขอขอขอ
ตายตายหลังไปตาย
ตายตายใช่ปะ
เฮ้ยสองตัวว่ะสองตัวพี่แจม
ได้เวลาถมแล้วได้เวลาถมแล้ว
เดี๋ยวพี่อ้อมอ้อมตายให้บอสเราก่อน
ครับครับมันมันมีสองตัวนะพี่
เฮ้ยข้างใครตัวนึง ตาย
ไม่ตายว่ะ
หลังปั๊มวิ่ง
ตีเขาตายตีเขาตายที่มีผู้ตายเขา
ความยาวไม่ทัน
ตีเขาสามตีเขาสามตาย
ใช่เหรอ
แล้ว
กูเห็นทนายแล้วกูเห็นทนายกูเห็นทนาย
พี่พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค
ว่า
ดันมาดันมาดันมา
ไม่เห็นว่าแม่งดักแล้ว
มันดักอยู่ตรงเนินไอ้ไอ้โบ๊ทระวังตรงนั้นอะตรงเนินนั้นอะมันมี
พี่กินพี่กินบอก
แตกปะวะ
พี่กินบอกยิงแล้ว
ตายแล้วใช่ปะ
ตายแล้วตัวเดินตายแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยไม่มีใครลง
จะลงแล้วบอกนะลงเซิร์ฟแล้วบอกนะ
โอ้แม่งตั้งโลซะ
ตายตายหนึ่ง
ไอ้แม่ไอ้เหี้ยนี่มึงยิงกู โอ้ย
พี่แจ็คพี่แจ็ค
ว่าว่าว่า อะไรนะ
ตายตายหนึ่งตายตายหนึ่งตายตายหนึ่ง
ตาย
โชคลงยัง
ลงเลยลงเลย
ไอพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
เก็บเก็บซิกมาใช้เลยไอ้เฮ้ย
อ้าวพี่พี่ตา
มันล้อมบ้าน
อยู่หลังบังเกอร์
ฟาร์มแล้ว
โอ้โหบ้านบ้านฟาร์มเต็มเลยกำแพงอ่ะ
โหโคตรเยอะบ้านฟาร์ม
พี่เกิดอะไรครับ
ไอ้โบ๊ทพี่ขอตีแม็กกันหนึ่งอีโบ๊ท
ใครมีซาแดงบ้างใครมีซาแดงบ้างใครมีซาแดงบ้าง
ตรงออฟตรงออฟมันมีตั้ง
ขอบคุณ
แล้ว นอกบ้าน
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
บ้านแฝดมาบ้านแฝดมา
อ้อมไปคอแม่งเลย
โยกหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
โอ้โหตายว่ะพี่พีท เอออะไรแบบเลยแม่
ตายยัง
บ้านฟาร์มเข้าเยอะมาก
ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
บ้านฟาร์มตายหนึ่ง
พร้อมชาร์จอีกแคปเปล่า
พร้อมผมผมอยู่หน้าหินแคมป์เนี่ย
เอาเป้าเอาเป้าเอาเป้า เลย รออยู่รอช่วยอยู่
โอ้โหเต็มเลย
พี่แจ็คพี่แจ็ค
ว่าว่า
ทนายยิง
เจอทนายละ
ผมสไนอยู่ข้างหน้าเลย
บ้านแฝดเข้ามาแล้ว
ตาย
เลย
อุ้ยเอ้าโอ้
แต่บนเขาว่ามีบ้านฟาร์ม
ไงโบ๊ท
โอ้
ซ้ายซ้ายใครอยู่หลังใครอยู่ตรงขอบว่าเอา
พี่แจ็คพี่แจ็ควิ่งโยกขึ้นไปอีกได้ปะ
บ้านแฝดมาสี่
พี่หมีมาไว้เฮาแล้ว
เอ้ยใครอยู่ไว้เฮาอ่ะ
กูกู
อยู่กับใคร
ไอ้กีนอยู่คนเดียว
เดี๋ยวขึ้นไปด้วย
โอ้โหไอ้กีนไปหามึงเป็นสิบเลยสัตว์
มาชาร์จกูแล้ว
มันเอามึงคนเดียวเลย
มาเหอะมาเหอะขอให้มา ขอให้มา
แล้วกูข้ามถนนไม่ได้ตอนเนี้ย
โอ้โห
สวยมากสวยมากสวยมาก
ไม่ตายหมดเลย เฮ้ย
โอ้กูตาย
ขึ้นมาตายขึ้นมาตายขึ้นมาตาย
เฮ้ยเจอ snipe เจอ snipe โอ้โหไอ้เหี้ยสี่ตัว snipe snipe สาม เอาไม่ได้เอาไม่ได้โบ๊ทโบ๊ทเย็นก่อนเอาไม่ได้ตอนนี้เอาไม่ได้
มาจัดมา
ฮัลโหลฮัลโหล
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมา
พี่พี่แจ็ควิ่ง โอ้โหตายแจ็ค
มีเท่าไหร่ขึ้นมา
มันตายมันตายโบ๊ทพี่เก็บของโบ๊ทก่อนนะ
เท่าไหร่
เออ พี่พี่อยู่ตรงนั้นได้ป่ะเดี๋ยวผม
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ดึงไว้ให้
ไอตัวดักว่ายน้ำตาย
ต้องสไนลงไปช่วยแล้ว
เดี๋ยวเราตลบหลังมันเว้ยมันเข้าตอนนี้ไปหากินหมดเลยอ่ะ
โอเค
โบ๊ทรีบกันนะ
ไอ้กินแย่แล้วไอ้กิน
กินแย่มากตอนเนี้ย
โอ้ยเยี่ยมหมดเลย
วิ่งตรงหินวิ่งตรงหินวิ่ง
เพื่อนวิ่งจากหลังเฮ้ย
โอ้ยขา
ตายตายตาย
ตายหนึ่ง
โบ๊ทรีบเข้ามามันตายแล้วโบ๊ท
ขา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 
ทุกครั้งอ่ะ
เอ พี เอส หนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ พี เอส เหลือหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเหลือหนึ่งกัน
เดี๋ยวก่อนได้ไหม
เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันดับที่สิบเจ็ด
อย่าพึ่งจะตายแล้วไอ้สัตว์สไนลุมยิง
เซิร์ฟ
พี่ดู
กองอ่ะกองอ่ะ
แตกอีกหนึ่ง
เฮ้ยโบ๊ททำดีโบ๊ท
โบ๊ทออกซ้ายไป
โอ้ยไอ้เฮียสไนทะลุไอ้สัตว์โอ้โอ้โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วไอ้โบ๊ทที่มึงไงไอ้สัตว์กูเห็นแล้วไอ้เฮีย
เก้าห้าเป็นเก้าห้า
โบ๊ทไปหาโบ๊ท
เฮ้ยพวกเราพวกเรารวมพลกลางเขาพวกเรารวมพลกลางเขา คนที่อยู่บนเขาว่ามันรวมพลกลางเขาเลยเนี่ย
ยิงกดไม่ได้โดนล้อ
สี่คนแล้ว
เฮ้ยบอก
ไป
มามาวิ่งมา
หลังไว้เท้าตายสอง
โอ้เฮีย
ไม่ทัน
เออสวยแล้วสวยแล้ว
กลางเข่าครับ
กินถูกไปไม่ทันว่ะ
กลางเข่าช่วยหินแคมป์หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีตัวอยู่ตำรวจเดี๋ยวกูวิ่งมาใกล้
เก้าห้า
เฮ้ย
เอามันในแคมป์เนี่ย
ได้คลิปได้
แชมป์ไปเลยผมก็ได้เพื่อนผมก็ได้
สวย
พี่แจมแจมแจม
ตาย
ตายตายตาย
เฮ้ยพุ่มขวามือมีพุ่มขวามือมือใครวะเนี่ย
แคมป์หนีแล้วหนีแล้ว
หนึ่งไป
ใช่ครับแคมป์หนีแล้ว
รถฮิวแมนขวามือมีพุ่มขวามือในพุ่มเลยอ่ะสวย
วิ่งหมดไอ้เนี่ย
ไม่มีกระสุนเหรอพี่
บอกโซนมันหน่อยได้
เฮ้ยกลางเขาดันลงมากลางเขาดันลงมาสองตัว
โอเคพี่
ขอยาทนายยากับรถเลยกลางเขาดันลงมากลางเขาดันลงมา
ลูกโซ่สวัสดีเพื่อน
เฮ้ยทนายเยอะทนายเยอะนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ตาย
อุ้ยเฮียโดนสไนเบิลโอ้โห
เราจะลดเพื่อนเราจะลด
เว้ยตายเลยเพื่อนกู
เนี่ยใครอยู่บ้านเดียวกัน
วิ่งข้ามถนนวิ่งข้ามถนน
ตายตายตายข้ามหนุนตาย
มันโยกไปทางกับรถเยอะอะไม่รู้กลับไปยัง
จะดี
เมื่อกี้โดนหน้าโรงพยาบาลยิงอยู่
กันฝั่งขวามีกว่ากัน
ไม่รู้อ่ะ
มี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 เห็นตีน
ในผมไม่ไหว
สไนแม่งไหลบอกเกิน
ก็อ้อมเป็นล้อยิงหน้าโรงพยาบาลด้วยอ่ะไม่งั้นเข้าไม่ได้
เฮ้ยบ้านไอ้กินมาเว้ยใครใครอยู่รถไอ้ใครอยู่หน้าโพสอ่ะ
ผมตายเอ้ยผมหลุดผมหลุด กำลังลงใหม่
ป่าเตหมด
ไฟมีไฟมีที่ไฟ
ไอ้โบ๊ทแต่ท้องลายดิ
ตายสองไอ้สัตว์ มาดิ
บ้านกินตายยังบ้านกินตายยัง
ตายบ้านกินวิ่งมาตายแล้ว
มันใช้มาเก็ตเล็กมามาเก็ตใหญ่